อื้อหืออะไรติดอยู่หน้าคะคุณผู้ชมทางบ้านขาวันนี้เราเปิดกันมาแบบนี้เลยเนาะเพื่อให้มาลุ้นเพื่อให้เรียกได้ว่าแบบเปิดกันให้เห็นเห็นไปเลยนะคะเคสนี้ค่ะคุณผู้ชมเติมไขมันหน้าเด็กไปเมื่อวานนี้ยังไม่ครบ 24 ชั่วโมงดีเลยค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะวันนี้กลับมาแกะดามบล็อกที่คิวคลินิกเหมือนเดิมเลย เนาะ
ก็หลังจากที่ทำไป1วันนะคะทุกเคสทุกคนเลยเนี่ยถ้าหากว่าเป็นเคสที่เติมไขมันหน้าเด็กนะคะเราจะต้องกลับมาถอดบล็อกที่คลินิกนั่นเองนะคะคุณผู้ชมนะมารอลุ้นรอชมกันดีกว่าว่าหลังจากที่ฉีดไป1วันแล้วเนี่ย
ใช่แล้ว ค่ะ ใช่แล้วค่ะ อ่ะ ใช่ ค่ะ
น่าจะอิ่มจะฉ่ำจะเต็มขนาดไหนนะคะคุณผู้ชมนะมา
อ่า ใช่แล้วค่ะ จะมีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีคุณนงสวัสดีคุณนมสดสวัสดีคุณขวัญด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครอยากมีหน้าที่มันเด็ก
ค่ะ ค่ะ
อยากจะมาฉีดไขมันเติมเต็มบนใบหน้าต้องเข้ามาดูเลยนะคะคุณผู้ชมนะเข้ามาดูเข้ามารุนเข้ามาชมกันดีกว่าว่าเคสนี้เนี่ยหลังจากที่แกะดามบล็อกแล้วเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
จะเป็นยังไงบ้างเนาะน้องข้าวเนาะอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ จะเปลี่ยนแปลงมากแค่ไหนนะคะจะเปลี่ยนไปคนใหม่จะเด็กลงหรือเปล่าจะละมุนขึ้นจะหวานขึ้นหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชมทางบ้านวันนี้เรามารอลุ้นกันเลยเนาะพี่ข้าวเนาะเพราะว่าแกะกันให้เห็นแบบนี้1วันเท่านั้นพี่ข้าว
ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะคะ
ย้ำว่า 1วัน
ใช่ละในจุดตำแหน่งแรกที่เราแกะออกก็คือจะเป็นในส่วนของขมับ
ค่ะ เออ
ขมับคุณผู้ชมขาแกะออกแล้วเห็นไหมว่ามันดูอิ่มดูเต็ม
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนอาจจะมีปัญหาขมับตอบนะคะ
ค่ะ
พอขมับตอบเสร็จปุ๊บทำให้โหนกแก้มเรามันดูชัด
ค่ะ
เวลาแต่งหน้าเวลาถ่ายรูปคุณผู้ชมขาทำให้ดูเหมือนกับแบบว่าใบหน้าเราดูไม่สมส่วน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหานะคะ
ค่ะ
ขมับตอบแบบนี้เราสามารถใช้ไขมันตัวเองฉีดเข้าไปได้นะคะคุณผู้ชมนะ
อา
พอหลังจากที่เราฉีดไปแล้วมันก็จะอิ่มจะเต็มขึ้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชม
พอหลังจากที่เราฉีดไปแล้วนะคะมันก็จะฟูจะสวยขึ้นนะเข้ามาแล้วจ้ะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคุณพี่รณพรบอกว่าเติมให้เป๊ะนะคะเติมให้ปังต้องเติมไขมันที่คิวคลินิก
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยนะคะดูจนอยากจะเป็น เซลล์ของคลินิกแล้วค่ะมาคุณขวัญ
มาเลย
ไม่ขายน้ำแล้วมาเป็นเซลล์ที่คิวคลินิกเลย
คือ คือคุณขวัญพูดได้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ว่าเทคนิคอะไรเอ่ยจมูกกี่ทรงเอ่ยเสริมหน้าอกกี่ตัวเอ่ยพูดได้หมดแล้วคุณขวัญ
ค่ะใช่แล้ว อืม ค่ะค่ะ แต่ดีนะเพราะว่าสร้างตัวเองไว้ค่ะให้เป็นแฟนตัวยงเพราะถ้าหากว่าคุณเป็นแฟนตัวยงเมื่อไหร่ปุ๊บสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่าเราเนี่ยจะให้สิทธิ์อะไรกับแฟนตัวยงนะคะคุณผู้ชมนะตัดหนังหน้าท้องเสริมหน้าอกฉีดไขมันหน้าทำพร้อมกันได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ ได้
ได้เลยค่ะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
หมดเลย ใช่แล้วค่ะ
เราสามารถทำพร้อมกันได้เลยนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัดหนังหน้าท้องเสริมหน้าอกฉีดไขมัน
ค่ะ
หรืออาจจะมีหัตถการอย่างอื่นเพิ่มเติมเราก็สามารถทำพร้อมกันได้เลยนะคะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะปลอดภัยด้วย
ใช่แล้ว
หลายๆคนบอกว่าการศัลยกรรมหลายๆอย่างพร้อมกันเนี่ยจะเจ็บตัวหนักจะไม่ปลอดภัยแต่ที่คิวคลินิกทำได้เลยปลอดภัยชัวร์นะ
อืม ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมนี่กำลังจะแกะในส่วนของหน้าผากแล้วใครอยากมีหน้าผากอิ่มๆเต็มๆนูนๆสวยๆเนี่ยมาดูเลย
ค่ะ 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 โอ้
มาดูเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวแกะหน้าผากเสร็จนะเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆชัดๆนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
หน้าผากที่ฉีดไปแล้วนะคะ1วันเนี่ยจะอิ่มจะเต็มจะฟูขนาดไหนนะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ขอถามน้องข้าวหน่อยว่าการดามบล็อกแบบนี้นะคะเราดามไว้เพื่ออะไรเราดามไว้ทำไมและทำไมเราต้องดาม
ได้ค่ะพี่ข้าว ค่ะ ค่ะ ค่ะการดามบล็อกแบบนี้หลังเติมไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกของเรานะคะมันจะเป็นการประคองไขมันให้อยู่กับที่ในจุดไหนที่คุณหมอเติมไว้ตรงนั้นก็จะประคองให้อยู่ตรงนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และยังจะช่วยในเรื่องของการที่เรานะคะไปกดไปจับมันด้วย
ค่ะค่ะ
ป้องกันการกดการจับการโดนต่างๆค่ะคุณผู้ชมทางบ้าน
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางคิวคลินิกของเราได้มีการวางแผนและการวิเคราะห์ไว้แล้วว่าการดามบล็อกเนี่ยก็สำคัญไม่น้อยไปเลยก็เลยต้องมีการดามบล็อก1วันแล้วก็กลับมาแกะแบบนี้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะแต่เราดามไว้แค่1วันแค่นั้นเองนะการดามบล็อกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใดทั้งสิ้นเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ดามเพื่อที่จะให้ไขมันเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้น้อยที่สุดนะคะแล้วมันก็จะอยู่กับเราได้นานที่สุดนั่นเองโอ้
ค่ะ ใช่ ใช่แล้วค่ะ เม่งมากพี่ข้าว
เป็นไงหน้าผาก
ขนาดเอาออกไม่สุดยังออกไม่หมดนะพี่ข้าว
เป็นไง ขออนุญาตซูมให้ดูใกล้ๆหน้าผาก
คือโหนกขึ้นมาอย่างนี้เลยค่ะ
สวยมาก
โหนกเป็นเส้นโค้งเลยพี่ข้าว
มันรับกับรูปหน้ามากเลยอ่ะ
แล้วมันก็ไม่เป็นปลาหมอสีไม่เป็นปลาหมอสีเอ่ยไม่บูดไม่เบี้ยวไม่บูไม่บี้ค่ะคุณผู้ชมและที่สำคัญเรียบไปเลยนะพี่ข้าว
โอ้โหจริงๆค่ะ ใช่ค่ะ อื ม สวยมากคือต้องบอกเลยนะว่าเติมไขมันที่คิวคลินิกนะคะมันไม่ได้บอกว่าเป็นก้อนเป็นกองแต่มันดูเรียบเนียนสวยมากเลยนะคุณผู้ชมนะคุณขวัญบอกว่าถ้าโชคดีศุกร์นี้ไปคลินิกเลยค่ะ
ไม่เป็นปุ่มเป็นก้อน ค่ะ ค่ะ โอ้
ภาวนาอยากให้เป็นคุณขวัญเพราะว่าอยากเจอมากๆเลยนะ
เลิศ ค่ะ ค่ะ
คุณแคนดี้บอกว่าลุ้นๆค่ะขอบคุณมากฝากกดแชร์ด้วยนะคุณพี่รัตนาวีจ๋าฝากแชร์ด้วยนะคะคุณพี่รัตนาวีบอกว่าสวยแน่เลยอยากทำมั่ง
ขอบคุณค่ะ ใช่ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มาทำได้เลยนะคะฉีดไขมันหน้าเด็กเท่าไหร่คะตอนนี้เริ่มต้นแค่
ค่ะ ค่ะ
13,900 บาทเท่านั้นเองนะ
ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ ออกแล้ว
หมดแล้วคุณผู้ชมเหม่งสวยมาก
เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมไหนบอกข้าวหน่อยเร็วเห็นหน้าผากเคสนี้แล้ว
โอ้โห เต็มมากเลยนะพี่ข้าวเนาะมัน่โหนกมันนูนมันรับกับรูปหน้ามากคุณผู้ชมค่ะใครที่บอกว่าอยากหน้าละมุนอยากหน้าดูเด็กลงอยากหน้าผากโหนกๆดูนี่เลย
ใช อืม อืม มาจัดเลย
ค่ะ
มันไม่ได้แบบว่าโหนกจนสูงจนใหญ่แต่มันโดกให้มันดูพอดีนะคะคุณผู้ชมนะมันดูกำลังสวยเลยอะแล้วมันดูพอดิบพอดีกับรูปหน้าของไข้เลยนะในจุดต่อไปที่เราจะแกะคืออะไรคะน้องข้าว
ใช่ค่ะพี่ข้าว ใช่ ค่ะ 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 เป็นจุดที่อยู่บริเวณใต้ตาใต้ตาเนี่ยหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของเวลาอายุเยอะมากขึ้นนะ
ค่ะ อื ม
ชั้นแฟตนะคะชั้นคอลลาเจนชั้นอิลาสตินเนี่ยมันทรุดตัวลงเลยทำให้ใต้ตาดูลึกดูโบดูโทรมคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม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 
เราก็สามารถเติมไขมันเนี่ยเข้าไปแก้ไขในจุดนี้ได้ใครที่มีใต้ตาลึกใต้ตาโหลใต้ตาดำดูเลยค่ะคุณผู้ชมว่าจะเปลี่ยนแปลงไหมนะคะน้องก็จะแกะไปบริเวณใต้ตาแล้วตอนนี้ก็
ค่ะ อืม
ไปที่แก้มตอบแล้วด้วยใช่ไหม
เราจะแกะไปทีละฝั่งละฝั่งนะคุณผู้ชมเพื่อที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลุ้นกันนะคะใครที่มีปัญหาตาลึกตาโหลตาโบเราสามารถใช้ไขมันฉีดได้ใครที่มีปัญหาหน้าแห้งแก้มตอบเราสามารถใช้ไขมันฉีดเติมเต็มได้นะคะหรือว่าใครที่มีปัญหานะคะแก้มส้มนะคะมันดูไม่ซัดมันไม่หวานมันไม่สวยเราสามารถใช้ไขมันฉีดเข้าไปได้นะ
ใช่ ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
คุณขวัญบอกว่าปัวมากค่ะพี่
ขอบคุณค่ะพี่ขวัญค่ะ
คุณรณพรบอกว่าสวยมากนะ
ขอบพระคุณค่ะ
คุณไมเมโลดี้ก็บอกว่าสวยมากนะจ๊ะคุณอ๋อมแอมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับคนไข้เคสนี้หลังจากที่ฉีดไขมันไป1วันนะคะคุณปริญญาละจ๊ะคุณทันชนกละจ๊ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคุณพี่ปริศนาจ๊ะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างตัวเองคะหลังจากที่เคสนี้เนี่ยฉีดไขมันไป1วันโอ้ดูหน้าตรงดิ
อ่า ค่ะ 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 ค่ะ
ฉ่ำ
คืออิ่มเลยเนาะพี่ข้าวเนาะ
สวยมาก
และที่นี่เขาเติมนะเพื่อเป็นการเพิ่มมิติให้อิ่มพุ่งออกมาด้านหน้า
ค่ะ
ไม่ได้เติมให้มันบวมมันบานออกไปด้านข้าง
อื
เพราะว่าถ้าเราเติมให้บวมให้บานออกไปด้านข้างเนี่ยจะทำให้หน้าเราดูใหญ่ขึ้นพี่ข้าวแต่เนี้ยมันเป็นการเติมให้อิ่มเติมให้มันพุ่งออกมาด้านหน้าให้มันดูมีมิติเวลาเรามองด้านข้างด้านอะไรเนี่ยเราหน้าตาของเราเนี่ยจะสวยทุกมุม
ม ค่ะ ใช่แล้วใช่แล้ว ถูกแล้ว
คุณผู้หญิงเนี่ยเวลามองมุมไหนก็สวยต้องหันข้างแล้วมี S curve
ใช่ค่ะ
หน้าผาก curve ลงมารับจมูกแก้มส้ม curve ลงมารับกับคางอย่างเงี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถูกต้อง
โอ้โหตอนนี้เสร็จแล้วหนึ่งข้างค่ะคุณผู้ชม
เสร็จไปแล้วเหรอหนึ่งข้าง
เสร็จแล้วหนึ่งข้างค่ะตอนนี้น้องกำลังมาแกะที่อีกข้างเลยนะใครอยากดูทั้งหน้าใครอยากดูตอนแกะเสร็จหมดแล้วอย่าเพิ่งออกกันไปไหน
ใช่ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งหัวใจรัวๆเข้ามาให้น้องข้าวกับพี่ข้าวด้วย
ถูกต้องนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะเข้ามาชมแล้วเนี่ยนะคะฝากกดไลค์หน่อย
ค่ะ ค่ะ
ขอสักคนละ1ไลค์นะคะเข้ามาชมแล้วขอสักคนละ1ไลค์แล้วก็ถ้าหากว่าใครนะคะเห็นว่าไลฟ์นี้สวยไลฟ์นี้นะคะอยากจะแชร์ออกไปให้สำหรับหลายๆคนที่กำลังหาข้อมูลอยากจะฉีดไขมันหน้าเด็กอยู่เนี่ย
ค่ะ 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 จ้ะ
แชร์ไปให้เขาดูได้เลยหรือไม่งั้นก็แท็กเพื่อนแท็กคนรอบข้างรอบตัวเข้ามาดูก็ได้นะคะ
ค่ะ อื ม
สวยเนาะ
สวยมากพี่ข้าว
คุณขวัญส่งหัวใจมานะ
อ่า
นี่คุณณัตยาบอกว่าสวยค่ะนะคุณพี่เคพีก็บอกว่าสวยมากเลยค่ะขอดูรูปก่อนทำหน่อยขอดูรูปก่อนทำขอดูหน้าตรงขอดูหน้าตรงเลย
เต็มไปเลย ค่ะ ได้เลย ได้เลยค่ะคุณผู้ชมใครอยากเห็นรูปหน้าตรงนะคะกดอะไรดีพี่ข้าว
ขอดูหน้าตรงเลย ค่ะค่ะ ใครอยากเห็นรูปก่อนที่จะทำการผ่าตัดให้กด1มาให้ข้าวหน่อยเร็วเพราะว่าเราเนี่ยจะได้เปรียบเทียบหลายๆคนอยากจะเห็นรูปก่อนทำเพราะว่าหลังทำหน้าเด็กหน้าสวยหน้าฉ่ำหน้าวาวมากใครอยากเห็นรูปก่อนทำกด1มาเลยนะ
โอ้ ค่ะ บอกเลยว่าเปลี่ยนมาก
ค่ะ นานๆไปไขมันจะย้อยไหมไม่ย้อยค่ะตัวเองจ๋าอันนี้ไม่เป็นไขมันตัวเราเองนะมันไม่ได้เป็นการฉีดพวกฟิลเลอร์หรือว่าเป็นในส่วนการฉีดสารเหลวยังไงฉีดไปแล้วมันไม่มีไหลย้อยแน่นอนและอีกอย่างหนึ่งขั้นตอนที่คุณหมอเขาฉีดนะคะเขาจะมีการเรียงชั้นของไขมันด้วยเพราะฉะนั้นมันไม่หายไม่ตายไม่จากแล้วไม่ย้อยด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รับเคส walk in ไหมคะรับค่ะรับทุกวันเลยเคส
อ่า
walk in นะคะอยากได้เคส
ค่ะ
walk in วันละ20คน
ค่ะ
สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะคะตัวเองนะ
ใช่แล้ว
walk in เข้ามาได้เลยค่ะนะ
อ่ะ ค่ะแต่บอกเลยว่าถ้า walk in เนี่ยอาจจะได้รอนานกว่าเคสนัดเนาะพี่ข้าวเนาะเพราะว่าของเราก็มีเคสนัดค่อนข้างเยอะเคส walk in ก็มีทุกวันนะคะใช่
ค่ะ มาเลยค่ะใครอยาก walk in ใครอยากจองคิวอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาที่คลินิกกันก่อนได้หรือว่าบางคนเนี่ยหลังจากที่โทรสอบถามแล้ว
ค่ะ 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 จ้ะ จ้ะพี่ข้าว
อาจจะไม่มั่นใจ
อ่า
อยากคุยกับคุณหมอเข้ามาปรึกษาได้เลยตัวเองปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่คิวคลินิกนะคะกด1รัวมากน้องข้าวเอารูปก่อนทำมาให้ดูหน่อย
ค่ะ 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 มาได้ นี่
อันนี้คือรูปก่อนทำใต้ตาลึกโหลโบมาก
รูปก่อนทำค่ะคุณผู้ชมทางบ้านค่ะ โอ้นี่ ลึกไปแบบนี้เลยร่องแก้มเอ่ยอะไรเอ่ยหน้าผากก็คือแบนไปหมดเลยพี่ข้าว
ค่ะ จริงจริงจริงนี่มีคนคอมเมนต์มาบอกว่าเล็บน้องข้าวเกือบที่จะหลุดออกหมดแล้วนะคะว่า
ค่ะ <laughs> เดี๋ยวสิ้นเดือนไปทำ
โอเคโอเคได้
เดี๋ยวสิ้นเดือนไปทำ
ใช่แต่หน้าเขาแห้งแก้มเขาตอบมากเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีปัญหาที่คางตัดด้วยนะคะใต้ตาลึกใต้ตาโหลใต้ตาโบหน้าผากแบนแบบนี้ดูนะพอหลังจากที่ฉีดไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะ เทียบแบบนี้ทีละฝั่งอ่ะคุณผู้ชมดูนี่ดูนี่เห็นไหม
เปลี่ยน เปลี่ยนไปเลย ค่ะ
ดูนี่ สวยมากเลยอะจริงๆ
คือเปลี่ยนเลยอะ ค่ะ
ใต้ตามันดูอิ่มดูเต็มร่องแก้มมันก็ดูไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะพี่ข้าว
แล้วก็หน้าผากก็คืออิ่มเต็มสวยมากเนี่ย
ใช่แล้ว
แล้วคุณหมอเติมคางให้เห็นไหมฉีดไขมันที่คิวคลินิกคุณผู้ชมสังเกตง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่บวมแต่หน้าดูยาว
ใช่ ค่ะ
งงไหม
หน้าดูเปลี่ยนอะ
หน้าดูเรียวหน้าดูยาวมากเพราะว่าคุณหมอเนี่ยเวลาที่เขาฉีดคุณผู้ชมจ๋าจะไม่ได้ฉีดให้มันดูจนล้นแต่เราจะฉีดให้มันดูในขนาดที่มันพอดีนะคะ
เออ ใช่แล้ว ค่ะ ใช่ ค่ะ
แล้วแผลที่คุณหมอเปิดในการฉีดไขมันคือต้องบอกว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยเนี่ยขออนุญาตให้ดูใกล้ๆละกัน
ค่ะ อ่ะ ขนาดน้องเช็ดทำความสะอาดอยู่นะคุณผู้ชมทางบ้าน
เนี่ยนะดูดิดูดิ
มันเป็นแค่รูเข็มเท่านั้นและในขั้นตอนการเติมของเราเนี่ยคุณหมอใช้เข็มชนิดพิเศษ
อ๋อรูเข็มเล็กๆเอง ใช่แล้วค่ะ
เข็มชนิดพิเศษนะคะในการเติมไขมันเพื่อเป็นการลำเลียงไขมันนะคะเข้าสู่บนใบหน้าของเราอย่างปานีต
ถูกต้องค่ะ
และที่สำคัญเข็มตัวนี้ไม่ไปตัดขาดในส่วนของเส้นเลือดเส้นประสาทและเนื้อเยื่อต่างๆด้วยเพราะฉะนั้นหลังเติมก็จะไม่บวมไม่ช้ำแบบนี้เลย
ใช่แล้วหลังเติมไปแล้วเราสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะคะการฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกเนี่ยเราใช้เป็นเทคนิค
ค่ะ
Cool Fat ซึ่งเป็นการสกัดเย็นนำไขมันที่มีชีวิตมากที่สุดนะคะมาฉีดบนใบหน้าของคนไข้
ค่ะ ค่ะพี่ข้าว ค่ะ
จึงทำให้การฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกเราไม่จำเป็นต้องฉีดเยอะมากจนเกินไปแต่ฉีดให้มันพอดีเพราะว่าเราเอาแต่ตัวไขมันที่มันแข็งแรงมาฉีดบนใบหน้าของคนไข้
ค่ะ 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 ใช่แล้วค่ะ
จึงทำให้ไขมันตัวนี้อยู่คงทนถาวรนะคะเคสนี้ฉีดในจุดไหนบ้างนะคะหน้าผากค่ะใต้ตาแก้มส้มแก้มด้านข้างคางคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ในส่งร่องน้ำหมักฉีดเต็มอิ่มเลยเคสนี้นะแล้วคนไข้บอกว่าไม่ได้เจ็บเลยคุณผู้ชมชิวๆแล้วก็สบายๆมากๆเลยนะคะใครสนใจอยากฉีดไขมันหน้าเด็กค่ะสามารถติดต่อได้เลยที่
ค่ะ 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 ใช่แล้ว ค่ะ 083 4
083-429-1999 ได้เลยนะคะดูดิอ่ะในคนไข้ลืมตาหน่อยเร็วอู้สวยมาก
ค่ะ อุ้ยตาไม่บูดไม่ช้ำเลยนะพี่ข้าว
สวยจริงสวยจริงอันนี้คุณผู้ชมดูหน้าก่อนทำ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือหน้าก่อนทำนะ
ค่ะ
นี่คือก่อนทำ
ค่ะ
และนี่คือหลังจากที่ทำไป
สุดยอด
สวยมากเลยอ่ะ เป็นไงบ้างคุณผู้ชมเห็นรูปก่อนทำแล้วก็หลังจากที่ฉีดไปคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างช่วยบอกข้าวหน่อยเร็ว
ชอบตรงเนี้ย ชอบตรงนี้ที่มันหายไปเลยพี่ข้าวตรงใต้ตรงใต้ตาที่มันหายไปเลยจริงๆร่องแก้มก็หายอะไรก็หายชอบตรงนี้
ตรงเนี้ยเนาะเนี่ยมันอิ่มเลยนะเห็นปะ จริงจริงจริง ค่ะ คุณพี่รัตนาวีถามว่าจมูกคนไข้ทำด้วยไหมคะคนไข้เคยเสริมจมูกมานะคะคุณผู้ชมนะ
อืม ค่ะ
เสริมในส่วนการฉีดไขมันหน้าเด็กตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะน้องข้าว
ค่ะ เริ่มต้น 13,000 อีก900 บาทคุณจะได้เติมไขมันทั่วใบหน้าแบบนี้ไม่จำกัดซีซีไม่จำกัด
ค่ะ
area รวมในเทคนิค Cool Fat หมดแล้วเรียบร้อยจ้า
ค่ะ ราคานี้คือรวมทุกอย่างเลยนะคุณพี่ปริศนาบอกว่าสวยค่ะคุณรัตดีบอกว่าดูเด็กมากเลยค่ะนะคุณภัทราวดีบอกว่าดูเปลี่ยนเลยค่ะดูหน้าเด็กลงดูหน้าละมุนคุณพี่เคพีบอกมาต้องกราบขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมนะใครที่สนใจนะคะอยากฉีดไขมันหน้าเด็กที่คิวคลินิกนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สามารถเข้ามาได้เลยหรือไม่งั้นก็ inbox เข้ามาสอบถามเด็กกันก่อนได้นะอยากฉีดแค่เฉพาะจุดหรือว่าอยากฉีดเหมารวมทั้งหน้าแบบนี้มาที่นี่ได้เลยที่คิวคลินิกนะคุณพี่รัตนาบีบอกว่าเหมือนพี่กับน้องเลยรูปก่อนทำแล้วก็หลังทำค่ะ
ค่ะ เออเพราะอายุดูลดลงไงเนาะพี่ข้าวเนาะหน้าเด็กไปเลย
ใช่แล้วพอหน้าเราดูเด็กนะหน้าเรามันดูอิ่มดูเต็มนะคุณผู้ชมมันก็ทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูสวยขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นใครอยากฉีดไขมันหน้าเด็กให้อิ่มให้เต็มให้สวยแบบนี้ด้วยเทคนิคที่ใหม่ล่าสุดมาที่นี่ได้เลยคิวคลินิกลาดพร้าว67จ้า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ